แน่นอนว่าพูดถึงทิสโก้ก็คือพูดถึง dividend stock แต่ด้วยความที่ทำได้ตามเป้าทำได้ตามที่พูดเอาไว้ไง
ครับ
commitment สัญญาใจก็ทำได้ฉะนั้นเนี่ยกรุงไทยเลยเป็นลักษณะของแบงค์ที่ค่อนข้างจะมีเสถียรภาพของตัวงบดุลที่ดี
อืม
ฉะนั้นน่ะด้วยความที่มองว่าตัว valuation ในเชิง price per book เนี่ยเขาถูกกว่า แล้ว
อืม
กำไรปีนี้เราก็มองว่าจะโตได้สัก 15% เทียบกับ
ครับ
KTB ที่โตได้น้อยกว่า
ขอนะไปที่เรื่องของ3แบงค์ top pick ปกติเนี่ยเราคุยกัน2แบงค์ก็เต็มที่แต่วันนี้สถานการณ์เป็นแบบนี้ขอเผื่อไว้อีกสักแบงค์ได้ไหมคุณเอ๋ครับ จะขอ3แบงค์ top pick รวมที่คุณเอ๋บอกนะรวมการประเมินระยะสั้น ผันผวนเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนฝุ่นตลบฝุ่นเข้าตา และระยะกลางยาวในปีนี้ที่มองว่าอาจจะขยับดีขึ้นมาบ้างแต่อาจจะสู้ปีที่แล้วไม่ได้ ขอ3แบงค์ top pick ในปีนี้ในมุมมองของหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชน ขออันดับ3ก่อนครับ3 2และ1ขออันดับ3ก่อนครับคุณเอ๋
ขอรับ3นี่คือตัว top pick ในกลุ่มแบงก์เล็กก็ยังยืนยันอยู่ที่ทิสโก้ นะครับทิสโก้ นะครับ ทิสโก้ก็แน่นอนว่าพูดถึงทิสโก้ก็คือพูดถึง dividend stock
อืม
จ่ายได้สูงแน่นอนเพราะว่ากำไรที่ผ่านมาก็ถือว่าทำได้ดีแหละนะครับไม่ได้มีอะไรที่น่าตื่นเต้นตกใจสำรองนี่ก็มีเต็มที่นะครับ จ่ายปันผลได้ดีงั้นทิสโก้ก็เป็นตัวที่3ที่เราเลือกแล้วก็เป็นแบงค์ที่เรามองว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าทิสโก้ก็ถือว่าโอเคนะครับโอเค นะครับ
ครับ คุณเอ๋ครับทิสโก้เนี่ยคุณเอ๋เลือก ในฐานะแบงค์ที่จ่ายปันผลสวย หรือแบงค์ที่เติบโตโดดเด่นที่สุดในกลุ่มกลางเล็กครับคุณเอ๋
ในแง่ของการเติบโตทิสโก้ไม่ได้เด่นที่สุด
อืม
ครับแต่ว่าเด่นในแง่ของสำรองหนี้ที่แข็งแรงไม่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน นะครับแล้วก็ปันผลค่อนข้างจะดี นะครับ
ครับ ทิสโก้ถ้าจำไม่ผิด หลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนใช่ไหมครับ ที่ปรับประมาณการราคาเป้าหมายปลายปีของทิสโก้ขึ้นมา ใช่หรือไม่ครับจารย์เอ๋
ครับเราปรับขึ้นเพราะว่าเรามีการปรับตัวสินเชื่อเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เราอาจจะมองว่าโตประมาณสัก 5% ก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็นโตประมาณสัก
อืม
7% ได้เพราะเราคิดว่า
ครับ
มันยังมีความต้องการสินเชื่อรถยนต์ นะครับที่ยังโอเคอยู่แล้วก็สินเชื่อที่เกี่ยวข้องกับพวกดีลเลอร์รถยนต์ที่ได้อานิสงส์ไปด้วยแล้วก็ปีนี้เองเนี่ยคือยังเป็นปีที่ภาคการผลิต
อืม ครับ
บริษัทใหญ่ๆเนี่ยจะยังเป็นรอยต่อของการเติบโตในการลงทุนเพิ่มเติมหลังจากที่โควิดเนี่ย มันหายไป นะครับฉะนั้นเนี่ยภาคในเกี่ยวของสินเชื่อรายย่อยรถยนต์สินเชื่อที่เกี่ยวข้องจำนำทะเบียนผ่านสมหวังอ่ะที่มีทิศทางโตที่ดีนะรวมถึงสินเชื่อ
อืม
corporate เนี่ยก็ยังมีโอกาสจะเติบโตได้ค่อนข้าง ดีอยู่ใน3กลุ่มนี้ครับ
ครับคุณเอ๋ครับประเด็นสินเชื่อรถเนี่ย ช่วงนี้เราก็รู้กันว่ามันคล้ายๆกับเป็นช่วงเริ่มต้นเปลี่ยนผ่านระหว่างรถยนต์สันดาป ที่ใช้น้ำมัน กำลังจะเขยิบไปเป็น EV car ช่วงคาบเกี่ยวตรงเนี้ย ช่วงเริ่มต้นเปลี่ยนผ่านตรงเนี้ย มันจะทำให้ดีมานด์ความต้องการสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยจะลดลงไหม มันมีโอกาสไปกระทบทิสโก้บ้างไหมครับอาจารย์เอ๋
ผมคิดก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญรถยนต์นะฮะแต่ผมเข้าใจอย่างที่เพราะเราก็เป็นผู้ใช้รถ ผมคิดว่าปัจจุบันคนมีความ เอ็นเอียงมากขึ้นที่จะไปใช้ รถยนต์ที่เป็น EV กับ Hybrid อย่างผมเนี่ยผมใช้
อืม
Hybrid นะผมไม่ใช่ EV ผมก็บอกตรงผมยังไม่มั่นใจแต่ว่าผมก็ขยับมาเป็น Hybrid ก็คือ น้ำมันด้วยไฟฟ้าด้วย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นแค่การเปลี่ยน segment ประเภทรถยนต์จากสันดาปไปเป็นไฮบริดหรือถ้าบางคนมั่นใจเรื่องของการตู้เติมไฟแล้วกันหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ราคามันถูกเพราะว่า
อืม
subsidize จากรัฐบาลเนาะ
ครับ
ก็ซื้อEV car แต่ว่าในความเป็นจริงคือ total ทั้งหมดนะของยอดขายรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลรถยนต์ pick up truck หรืออะไรก็แล้วแต่มันยังอยู่ในสันดาปอะพี่ สันดาปอยู่
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ย EV car คงจะค่อยๆมีเพิ่มขึ้นแต่ถามว่า มันแค่บาง segment นะ แต่ว่าโดย overall แล้วเนี่ยผมคิดว่ามันต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงและที่สำคัญคือผมคิดว่าการปล่อยสินเชื่อ EV car ก็อาจจะต้องศึกษานิดนึง เหตุผลก็เพราะว่าเรื่องของการราคาลดลงของมือสองหรือแม้แต่เรื่องของแบตเตอรี่ต่างๆเท่าที่ผมฟังดูนะดูเหมือนตรงนี้ยังเป็นประเด็นที่ยังไม่
อืม
clear cut เท่าไหร่ นะครับก็คิดว่าถ้าดูจาก
ครับ
ภาพต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยยอดขายรถยนต์ถ้าดูจากที่ expert นะ expert ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการคาดการณ์รถยนต์เนี่ยก็มองว่าปีนี้ ยอดขายรถยนต์จะเติบโตได้ประมาณสัก 5-10%
อืม
ก็จะเป็นบวกแต่ว่าทิสโก้เองเขาก็ไม่ได้อิงไปทางรถใหม่ เขาจะอิงไปทางรถใช้แล้ว
ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เขาจะอิงไปทางสินเชื่อสมหวัง
อืม
ก็คือจำนำทะเบียนคล้ายๆกับสวัสดิ์เมืองไทยติดล้อ
ครับ
คล้ายๆกัน แต่ว่าอาจจะเป็นกลุ่มที่ ขอดู statement นึกออกใช่ไหม
อืม
คือทางเมืองไทยสวัสดิ์ติดล้ออาจจะไม่ดู statement ก็คือดูจาก หลักประกันก็คือเจ้ารถนี่แหละเข้าไปนะครับ แต่ว่าทางทิสโก้เนี่ยเขาบอกว่าเขายังดู statement นะครับก็เป็นจำนำทะเบียนแต่ว่าเป็นจำนวนที่ยังระมัดระวังอยู่มากกว่า non-bank ครับ
ครับ ครับแม้ว่าจะมองสินเชื่อด้านนี้ยังไปได้ ยังน่าจะไปต่อได้แต่จุดเด่นของทิสโก้คุณเอ๋ให้น้ำหนักไปเรื่องปันผลที่สูงมากกว่าใช่ไหมครับคุณเอ๋ใช่ไหม
ก็จริงๆมันเป็นจุดขายนะฮะแล้วสังเกตว่าทิสโก้เองเนี่ยที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีปรับลงบ้างแต่ไม่เยอะฮะเพราะว่า
ครับ
ตัว yield ที่สูงเนี่ยมันก็จะเป็นตัว
มันค้ำ
ทำให้ downside risk มันต่ำแล้วเชื่อไหมครับว่า
ครับ
ถ้าสมมุติว่าปลายปีนี้มีการปรับลดดอกเบี้ยลงนะสมมุตินะครับ คนก็จะกลับเข้ามาหาหุ้นที่จ่ายปันผลดี
อืม
ฉะนั้นทิสโก้เองในความรู้สึกผมก็คือด้วยผลงาน ที่ทำมา
ครับ
ด้วยระดับสำรองหนี้ด้วยศักยภาพในการจ่ายปันผลแล้วก็ด้วยความที่สินเชื่อด้านรถยนต์ต่างๆนะปีนี้ก็ยังเป็นปีที่โอเคอยู่นะ
ครับ
ก็เลยทำให้คนผมว่าก็มั่นใจในระดับหนึ่งสำหรับตัว
ครับ
ความเชื่อมั่นในตัวทิสโก้นะครับ
ครับจริงๆมีให้เจาะเชิงลึกกันเยอะเลยเอาไว้โอกาสหน้ากันแล้วกันอาจารย์เอเลือก Tisco Financial Group เป็นเบอร์3ของกลุ่มแบงค์นะครับหลักทรัพย์พายแนะนำซื้อ Tisco เป้าพื้นฐานปลายปีนี้เท่าไหร่ครับอาจารย์เอ
116 บาทครับ
116 บาทอาจารย์เอแนะนำซื้อแต่ไม่ได้หมายความให้มาซื้อตอนนี้ใช่ไหมที่ถามไม่ใช่ไม่เชื่อนะอาจารย์แต่ว่า ดูเหมือนราคามันขานรับเงินปันผลมา ตั้งระยะหนึ่งแล้วนะหรือเป็นเดือนด้วยซ้ำไปไปซื้อตอนเนี้ยมันจะได้เปรียบเหรอหรือเราควรไปซื้อเมื่อเขาขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วราคาทิสโก้ลงเยอะๆบางครั้งลงเยอะมากกว่าปันผลที่จ่ายซะด้วยอ่ะไปซื้อตอนนั้นดีกว่าไหม อาจารย์เอแนะนำยังไงดีครับ
จริงๆถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ยระยะยาวคือแบบว่าหลายหลายปีเลยนะ ผมว่า ไม่ต้องใส่ใจมาก
อืม
ก็คืออยากจะให้มองเป็น value investing อ่ะไม่ได้มองเป็น quarter on quarter ปีต่อปีอ่ะมองเป็น 3 ปี
ครับ
5 ปีอ่ะมองเป็นอย่างนั้นไปเลย
อืม
ครับซื้อแบบโอเคเลยถ้ายกเว้นแต่ว่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง
ครับ
จริงๆ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอ่ะหลักๆก็จะมีเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจ จบหรือยังมีอีกหรือเปล่า
อืม ครับ
2ก็คือ
อาๆ
มีเรื่องของการ disruption
ครับ
ที่ทำให้แบงก์เนี่ย มีปัญหาซึ่งเรายังไม่เห็นตรงนั้น
ครับ
ก็จะมีเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจซึ่งผมมองว่าก็เราไม่ได้คาดการณ์กำไรโตเยอะนะก็โตประมาณ 8% ถือเหลือเพื่อขาดไปแล้วฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่าในระยะจากนี้ไปทิสโก้ก็จะให้ยิวประมาณสัก7ปลายๆถึง
อืม
9% ในปี 2024 นะครับก็เน้นเรื่องของปันผลแล้วกันแล้วก็ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยผมคิดว่า Q on Q ไม่ต้องมาใส่ใจหรอกอันนี้พูดตรงๆแต่ถ้าเกิดท่านเป็นกึ่งไฮบริดละกันไฮบริดว่าลังเลระหว่างปันผลลังเลระหว่าง
ครับ
capital gain นะครับก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าทิสโก้เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ปีที่ผ่านมาก็มีกำไรมีราคาหุ้นที่เติบโต ส่วนหนึ่งนะครับก็ถ้าใครไฮบริดเองเนี่ยท่านก็คงจะมองว่าถ้ามันย่อตัวท่านก็ซื้อแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นไปก็อยู่ที่ท่านแล้วล่ะถ้าว่าท่านจะกำการปันผลหรือว่าจะขายออกเพื่อเอา capital gain
ครับ
แต่ผมเชื่อว่าหลังจากงบออกแล้วเนี่ย
นะ
ส่วนใหญ่ทุกคนก็จะ เปลี่ยนหุ้นเล่นน่ะ แล้วก็วันศุกร์นะทิสโก้ไม่ได้ลงเยอะนะ
อืม
ทิส
ครับใช่
โก้ลงมากระจึงเดียวก็เพราะว่าคนก็มั่นใจไงว่าทิสโก้ก็จ่ายปันผลดีเขาก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องตกใจอะไรครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ซื้อช่วงไหนแล้วแต่นะถ้าซื้อแล้วต้องการจะถือยาว3ปี5ปีก็ รอจังหวะมันย่อหน่อยแล้วกัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเล่นแบบเอา Capital Gain นะเป็นหลักก็รอซื้อเมื่อย่อโดยเฉพาะหลังขึ้น XD แล้วราคามันลงเยอะๆจะไปรอเก็บตอนนั้นก็ได้คุณเอ๋บอกแล้วแต่
ครับอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ครับ
นะครับแล้วแต่ ครับคุณแสนดีบอกว่าทิสโก้เนี่ยนะปล่อยสินเชื่อรถยากมากเลยครับจารย์เอ๋ดอกเบี้ยก็สูงผมว่าสู้ไฟแนนซ์อื่นยากนะจารย์เอ๋นะ
ต้องตอบว่า ปล่อยสินเชื่อรถยนต์เนี่ย สูงหรือเปล่า ผมยกตัวอย่าง
เมืองไทยแคปิตอล
MTC ปล่อยสินเชื่อเยอะมากใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเกิด down cycle ตัวที่ทำให้ราคาหุ้นปรับตัวลงก็คือ NPL พุ่งขึ้นมาเป็นเท่าตัวนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่า character ของการลงทุนเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราชอบหุ้นสไตล์แบบไหน สไตล์เน้นปันผลหรือเน้นสไตล์ growth ทิสโก้ไม่ใช่ growth ความเข้มของแบงก์เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาที่แบงก์จะเข้มในการปล่อยสินเชื่อมากกว่า non-bank อยู่แล้วแต่มันแลกมาด้วยความมั่นคงไง
อืม
แลกมาด้วยความมั่นคงว่าถ้าคุณซื้อเนี่ยเขากรองให้คุณแล้วล่ะ ว่าลูกหนี้ที่เขาปล่อยไปเนี่ยถือว่าอยู่ในระดับที่เขารับได้
อืม ครับ
NPL จะเพิ่มขึ้นบ้างแต่ว่า มีสำรองเพียงพอแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีรายได้ที่เห็นชัดๆมากขึ้น ฉะนั้นเนี่ยจะไปเทียบทิสโก้ กับ non bank เนี่ยเทียบไม่ได้เพราะว่าแม้ว่าจะปล่อยสินเชื่อจำนำทะเบียนเหมือนกันแต่คนละ
อืม
segment
ครับ
โอเค
อะไรโอเคนะครับนี่คือทิสโก้นะครับแน่ top pick อันดับ3รองแชมป์หรือ top pick อันดับ2ในกลุ่มแบงก์เป็นใครครับจารย์เอครับ
จริงๆสูสีนะแต่ผมก็มองว่า กรุงไทยเนี่ย แข็งแรงแต่ปีที่แล้วมัน outperform มาก
อืม
outperform สุดๆผมก็เลยมองว่าขอเลือกกรุงไทยเป็นเบอร์2เบอร์ 2นะครับ
ครับ อืม ครับ นะธนาคารกรุงไทย KTB อะไรเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ชนะใจอาจารย์เอจึงเลือก KTB เป็นรองแชมป์ของกลุ่มนี้ครับเนี่ย
จริงๆจริงๆ KTB ปีที่แล้วเนี่ยผลงานดีเยี่ยมนะครับ กำไรโตดีถึง
ครับ
56% เรียกว่าแชมเปี้ยนเลย นะครับ
แล้วมันจะเบิ้ลได้เหรอปีนี้มันจะเบิ้ลเหรออาจารย์
ตัว ไม่สิมันก็เลยทำให้ผมเลือกว่ากำไรก็คงโตประมาณสัก 10% แต่ว่า
อืม
มีความแน่นอนสูงเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มรายย่อยนะซึ่งเป็นกลุ่มที่มีปัญหาจากปัญหาโควิดแล้วก็อาจจะยังไม่ฟื้นตัวมากเท่าไหร่เนื่องจากว่ารายย่อยของเขาเนี่ยจะเป็นกลุ่มเรียกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐพนักงาน
ข้าราชการ
รัฐวิสาหกิจข้าราชการ
รัฐวิสาหกิจ
ฉะนั้นเนี่ยมั่นคง ถูกไหมครับมั่นคงฉะนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าประเด็นของกรุงไทยไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องของตัว NPL ไม่ค่อยมีประเด็นเรื่องสำรองหนี้สูงๆเพราะว่า
อืม ครับ
balance sheet ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมั่นคงฉะนั้นเนี่ยกรุงไทยเลยเป็นลักษณะของแบงค์ที่ค่อนข้างจะมีเสถียรภาพของตัวงบดุลที่ดีกำไรก็ดีแต่ก็ต้องยอมรับว่าหุ้นพอเวลาขึ้นมาเยอะแล้วอ่ะแล้วก็กำไรขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยเราก็เลยไม่ได้คาดหวังสูงว่าจะอีก
อืม
50% เลยเหรอคงไม่แต่ด้วยความที่ทำได้ตามเป้าทำได้ตามที่พูดเอาไว้ไง
ครับ
commitment สัญญาใจก็ทำได้ก็เลยณปัจจุบันก็อย่างที่บอกคือ box มันมองเห็นไงว่ากรุงไทยเป็นยังไงแม้ว่าอาจจะโตสัก 10% ในปีนี้อาจจะไม่เด่นมากแต่ว่ามันเห็นชัดไงว่าที่ผ่านมามันโอเคแล้วก็เลยเลือกกรุงไทยเป็นแบงก์รอง ในรอบนี้ครับ
ครับ เป็นรองแชมป์
เป็นรองแชมป์
เป็นรองแชมป์เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยหักปากกาเซียนโตแบบเยอะมาก ปีนี้จารย์เอ๋ก็เลยแม้จะชอบแต่ว่ากลัวจะโตสู้ปีที่แล้วไม่ได้จะเลือกเป็นแชมป์ปีนี้ก็กาไรอยู่ ก็เลยเอารองแชมป์ไปแล้วกันนะ KTB ปันผลก็ไม่ได้ขี้เหร่ด้วยใช่ไหมครับจารย์เอ๋ใช่ไหมครับ
ก็ KTB ไม่ได้มีการจ่ายปันผลระหว่างกาลถ้าผมจำไม่ผิดนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคาดหวัง
ครับ
ปันผล yield เนี่ยก็ประมาณสัก 4% ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆกลางๆกลางๆครับ
สวยครับ กลางค่อนข้างสวยนะ 4%
ครับกลางๆ
นะครับ นะครับ หลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนเลือก KTB เป็นรองแชมป์กลุ่มแบงค์แนะนำซื้อนะครับเป้าพื้นฐานปลายปีเพิ่งปรับขึ้นหมาดๆใช่ไหมครับอาจารย์เอ๋
ครับก็ปรับตามกำไรที่เรามีการประเมินเพิ่มขึ้นเล็กน้อยครับก็ไปอยู่ที่20บาท80ตังค์ก็มี upside ก่อนจะขึ้นวันนี้ก็ประมาณ 20% ฉะนั้นวันนี้ขึ้นมา 3% ก็เหลือมา 17% ครับ
ครับนะครับแนะนำซื้อ KTB เป้าพื้นฐานปลายปีขึ้นไปเป็น 20 บาท 80 สตางค์สำหรับ KTB Bank กรุงไทยและคาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ประมาณ 4% นะครับ ตกลงแล้ว แชมป์ยังเป็น ลูกรัก แบงค์เดิมใช่ไหมครับจารย์เอ๋ผมต้องแบบเคลมไว้ก่อน <laughs> ไม่ใช่ก็น่าจะใกล้เคียง
ก็ จริงๆตอนที่ราคาหุ้น BBL ขึ้นมาเยอะๆเนี่ยก็เริ่มไขว้เขวเหมือนกันเพราะว่า upside มันจำกัดแล้ว
ครับ
แต่ว่าบังเอิญตัวเลขที่ออกมาก็อาจจะต่ำกว่าคาดไปบ้างเพราะสำรองหนี้และบังเอิญมีประเด็นกระแสเรื่องหุ้นในดวงศุกร์นะก็เลยทำให้
อืม
BBL ก็ปรับลงแต่ว่าก็ไม่ได้ปรับลงมากมายอะไรแล้วก็วันนี้ก็ rebound กลับขึ้นมาได้ฉะนั้นด้วยกำไรที่มองว่าปีนี้น่าจะเฉือน KTB เฉือน KTB คือโตดีกว่า
อืม
10% นะครับแล้วก็จริงๆ KTB ตอนที่ราคาหุ้นเขาขึ้นเนี่ยเขาก็เทรดที่ประมาณสัก 0.7 เท่า book แต่ BBL เนี่ยยังอยู่ที่ประมาณสัก 0.5 ฉะนั้นน่ะด้วยความที่มองว่าตัว valuation ในเชิง price per book เนี่ยเขาถูกกว่า แล้ว
อืม
กำไรปีนี้เราก็มองว่าจะโตได้สัก 15% เทียบกับ
ครับ
KTB ที่โตได้น้อยกว่าแล้วก็ราคาหุ้นปีที่แล้วก็ทำผลงานได้ดีกว่าแล้วราคาหุ้น BBL ก็ปรับฐานลงมาช่วงวันศุกร์ด้วย
ครับ
upside กำไรแล้วก็ valuation ก็ยังคงเลือกเป็น top pick ในกลุ่มแบงก์อยู่แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยปีนี้เองเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นปีที่มีโอกาสที่เราจะสวิชหุ้นนะ แต่วันนี้ที่คุยกับพี่ยุทธนาเนี่ย จากหน้ากระดานที่เห็นปัจจุบันและมองไปข้างหน้าแบบที่พอจะมองเห็นได้ชัดเนี่ย ขอเลือก3ตัวนี้ก่อน แต่ผมเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่ถ้าตัวไหนลงมาเยอะแล้ว
ครับ
ทำผลงานได้ดีเนี่ย ในใจผมนะ มีโอกาสที่จะพลิกตัวอื่นแต่วันนี้ขอ3ตัวนี้อีกตัวหนึ่งขออนุญาตพูดนิดหนึ่ง
เดี๋ยว นิดนึงนะครับ
นะ
BBL เป็นแชมป์ถูกไหมครับ
ยังเป็นแชมป์อยู่
BBL เป็นแชมป์อยู่นะถ้าถามวันนี้เป็นแชมป์แต่วันอื่นอาจไม่ใช่ก็ได้ต้องอัปเดตเป็นระยะระยะหลักทรัพย์พายแนะนำซื้อ
ครับ ยัง ก็ยังเป็นเบอร์
BBL แล้วให้เป้า พื้นฐานปลายปีนี้เท่าไหร่ครับคุณเอ๋
ไม่เปลี่ยนครับ171 บาท
โอเค171 บาทสำหรับ BBL นะครับอาจารย์เอ๋จะพูดถึงแบงก์อื่นเพิ่มเติมเหรอครับเชิญครับ
ครับ แบงค์หนึ่งที่ต้องขออนุญาตถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เลือกเขาเป็นหุ้น top pick แต่ว่าด้วยผลงานนะด้วยผลงานแล้วความเป็น laggard play เนี่ย ต้องขอเกริ่น TTB สักนิดหนึ่ง
อาจารย์เอ๋จะพูด TTB ในแง่มุมไหนเห็นอาจารย์เอ๋เคยหลุดปากว่าอะไรนะจะเป็นแบงค์เมื่อก่อนน่ะอาจารย์เอ๋เคยบอกว่าเขาเป็นแถว2ใช่ไหมวันนี้ จะมีมุมมองเปลี่ยนไปเหรอครับสำหรับ TTB ครับ
ก็เราก็ยังไม่ได้เรียกเขาเป็น top pick นะก็อย่างที่เราเลือก3แบงค์ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าดูจากผลงานนะผลงานที่ทำได้ปีที่แล้วเนี่ยผลงานค่อนข้างออกมาในโทนดีกว่าคาดนะครับดีกว่าคาดนะครับแล้วก็ไม่
ครับ ครับ
เรียกว่า commitment อะทำตาม commitment นะครับ แล้ว กำไร ตัวราคาหุ้นก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ฉีกหนีคนอื่นคือเหมือนกับว่าทุกคนก็ยังค่อนข้างจะ under estimate TTB อยู่ แต่ถ้าดูจากตัวผลงานนะแล้วก็การปรับขึ้นของราคาซึ่งปีที่แล้วราคาหุ้นปรับลง 4% นะที่ค่าเฉลี่ยของ sector เนี่ยดีขึ้นเพราะว่า ขึ้นไปเพราะว่ากรุงไทยแล้วก็ BBL เป็นหลัก ก็ถ้าตามผลงานที่เกิดขึ้นก็ต้อง ใช้คำว่า running up ละกัน running up ก็คือม้าที่อาจจะมองข้ามไม่ได้
ม้ามืด ม้านอกสายตา
ม้ามืด เพราะว่าถ้าดูจากทรงของ ผลงานแล้วทรงราคาไม่สุดนะครับ ไม่แบดนะ สัญญาณราคาหุ้น TTB เนี่ยผมว่าค่อนข้างออกแนว sideway up นะ ใช่ไหมครับ ในกรอบอะในกรอบแต่ว่าเป็นในกรอบแบบ sideway up เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมให้ทิ้งท้ายเป็นม้ามืด running up ละกันต้องเข้าใจว่า TTB ก็ค่อนข้างจะเป็นสไตล์ที่เชิงอนุรักษ์นิยมนะเขาไม่ได้บู๊มากแต่ว่าที่ผ่านมาเขาก็ทำได้ตามที่พูดอ่ะเอางี้แล้วกันครับ
ครับ หลักทรัพย์พายแนะนำซื้อ TTB ไหมถ้าใช่เป้าปลายปีเท่าไหร่ครับ
1.60 บาทครับไม่ปรับครับไม่ได้เปลี่ยน
โอ้โหบาท60อาจารย์เอครับนะ3แบงค์เด่นของอาจารย์เอนะ เดี๋ยวค่อยแถมนะ3แบงค์เด่นตอนแรกก็จะมี Tisco KTB แล้วก็ BBL แล้วก็ขอให้จับตาม้านอกสายตาอย่าง TTB ไว้ด้วยกันละกันเกิดผลงานดีเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปิดเป้าขึ้นมาด้วย นี่คือหลักสูตรแรกของปีนี้ปีคศ 2023 เป็นหลักสูตร แรกของปีนี้แล้วก็สอนสดครับสอนสด สำหรับ Top 5 Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งครับ เป็นคอร์สเรียนสดทางออนไลน์ผ่านทาง Facebook กลุ่มปิด โดยอาจารย์เอคุณธนเดชรังษีธนานนท์นะครับ และอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ อาจารย์เอครับ จะเป็นวิทยากรหลักในหลักสูตรนี้จะเน้นเรื่องของการให้ความรู้ผู้ลงทุนว่าเวลาจะดูพื้นฐานแบงก์โดยเฉพาะ Top 5 แบงก์ในบ้านเราเนี่ยดูพื้นฐานแน่นไม่แน่น ดูราคาแพงไม่แพง นะดูว่ามันน่าสนใจแค่ไหนถ้าเทียบกับเพื่อนในกลุ่มถ้าเทียบกับในช่วงอดีตที่ผ่านมาที่นักวิเคราะห์ เขาชอบพูดกันน่ะ แล้วผู้ลงทุนก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ ลึกซึ้งเท่าที่ควรอันนี้เป็นพื้นฐานสำคัญอาจารย์เอก็จะมาเคลียร์ข้อสงสัยข้อข้องใจและให้ความรู้ในจุดนี้ให้ นอกจากนั้นอาจารย์เอ นะก็จะชี้เห็นได้ว่าผลกระทบที่คาดว่าจะเข้ามา disrupt หุ้นในกลุ่มธนาคาร virtual bank นะครับเรื่องของการรุกเข้ามาในธุรกิจแบงก์ของบรรดาสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ business model business cycle ของแบงก์ที่เราเห็นณวันนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ตัวเลขเศรษฐกิจมหภาคเงินเฟ้อจะน้อยเงินเฟ้อจะเยอะ นะเงินเฟ้อจะสูงเงินเฟ้อจะต่ำค่าเงินจะอ่อนค่าเงินจะแข็ง recession จะเกิดมากเกิดน้อย จะส่งผลกระทบต่อหุ้นในกลุ่มแบงก์ยังไงบ้าง นะครับเน้นโฟกัสไปที่ top 5 Bank Top 5 Bank นะครับนี่คืออาจารย์เอครับส่วนอาจารย์ป๊อปครับอาจารย์ป๊อปจะมาแนะนำวิธีการสแกนหุ้นโดยใช้มือถือเครื่องเดียวหรือแท็บเล็ต เป็นการสแกนสูตรที่เป็นสูตรสแกนหุ้นผ่านเครื่องมือ ที่เราสามารถใช้กันง่ายๆใกล้มือกันแต่บางคนยังไม่รู้แล้วหลายๆคนก็ยังไม่ได้ใช้แต่ถ้าใช้การสแกนหุ้นบวกกับความรู้เรื่องพื้นฐานและมุมมองที่มีต่อแนวโน้มของหุ้นกลุ่มแบงก์หลักๆ5แบงก์เนี่ยมันก็จะเป็นความรู้ที่ประกอบกันอย่างน่าสนใจและก็จะนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นี่คือที่มาที่ไปของหลักสูตรนี้หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับท่านนักลงทุนรุ่นใหญ่ครับ ชอบแบงก์อยากมีแบงก์อยู่ในพอร์ต อยากจะซื้อเพิ่ม หรือคนที่ยังไม่มีแบงก์เพราะปีนี้หุ้นกลุ่มแบงก์นะครับหลายๆสำนักมองว่าน่าสนใจและให้น้ำหนักมากกว่าตลาดด้วย นะครับฉะนั้นแบงก์ยังถือยาวๆได้ไหมเวลาถือหุ้นกลุ่มแบงก์เนี่ย จะมีสัญญาณอะไรบอกแล้วว่าถือต่อหรือพอแค่นี้ก็จะบรรจุอยู่ในหลักสูตรนี้ด้วยนะครับ นี่คือหลักสูตรแรกสอนสดสำหรับปีนี้ Money Plus ออนไลน์ 012 ครับ Top 5 Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่ง นะครับสนใจสแกน QR Code หน้าจอครับ สแกน QR Code หน้าจอนะครับหรือสามารถติดต่อโดยตรงผ่านทาง Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกัน ตรงตัวนะครับ และโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปร16ครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับคุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิค 3 เล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด 1,290 Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ปรับปรุงใหม่ 1,200 บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน 990 บาท ราคาเต็ม 3 เล่ม 3,480 เหลือเพียง 3,130 ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond 3 ชิ้นนะครับสนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ